สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีทุกท่านครับ ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีนะครับเนาะ ท่านใดที่กำลังมองหาครับผม ตัวเลขแนวทางครับ ในการเลือกซื้อเลือกหาครับผม หวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องครับ มาติดตามเนาะครับเนาะ เบิ่งนำกันกับบ่าวแหลมพารวย สิสรุปครับผม หวยลาวให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันทั้งแปดสำนักเด้อพี่น้องครับ มาเบิ่งนำกัน พี่น้องสิได้มีตัวอย่างตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ในการเลือกซื้อเลือกหาลาวพัฒนาครับ พี่น้อง สำหรับลาวพัฒนาออกมื้อนี้เด้อครับพี่น้อง วันจันทร์ที่ 3 เมษายน 2566 ครับพี่น้อง มาเบิ่งเนาะครับเนาะ ทั้งแปดสำนักจะมีสำนักใดแน่เนาะครับ บ่าวแหลมสินำเสนอให้พี่น้องได้รับฟัง ครับผม ลาวพัฒนา ครับผม วันจันทร์ครับพี่น้อง ที่ 3 ครับ เมยอ ครับผม ครับ มาครับพี่น้อง มาติดตามเบิ่งกับบ่าวแหลมเลยครับ สำนักแรกเลยครับพี่น้อง ครับ สำหรับสำนักที่ 1 นะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนาครับผม ปู่ 07 นะครับเนาะ ครับพี่น้อง ลาวพัฒนาของปู่ 07 ปู่เพิ่นก็มีบนวิ่งรูดมาที่เลข 8 ครับ ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดครับ ปู่ให้มา 8 ตัวเดียวนะพี่น้องเนาะ สำหรับล่างวิ่งรูดครับผม ปู่ให้มา 0 ตัวเดียวครับผม ครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับ สำหรับเลขจับคู่ของปู่ครับผมก็มี 81 82 83 84 ครับผม สำหรับบนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวรองครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับ พิจารณาเบิ่งคือกันครับ บ่าวแหลมสิเน้นให้ตั้งแต่ครับผม หลักๆ เลยก็คือ ครับผม ตัวที่ปู่เน้นมาครับเนาะ 01 ครับผม 02 03 04 ครับพี่น้อง ครับพี่น้องมาเบิ่งครับ สำนักต่อไปเลยครับผม ครับ สำหรับสำนักที่ 2 นะครับเนาะ ปู่โคราชครับพี่น้อง ครับ สำหรับปู่โคราชนี่ครับพี่น้อง งวดที่แล้วก็เข้าบนล่างครับพี่น้อง ครับ ฝากพี่ฝากน้องเลขวิ่งก็เข้านะครับ สำหรับงวดนี้ปู่โคราชครับผม ให้บนวิ่งรูดมาที่ 0 ครับผม ครับ 0 ตัวเดียวแขนๆ พี่น้องครับ อย่าลืมนะครับเด้อ สายวิ่งสายรูดครับ สำหรับล่างวิ่งรูดครับพี่น้อง ปู่ให้มาครับ วิ่งมาที่เลข 9 ตัวเดียวครับผม ครับพี่น้องมาเบิ่งจับคู่ครับ สำหรับเลขจับคู่บนวิ่งรูดเนาะครับเนาะ ปู่ให้มาที่ 20 ครับ 30 ครับผม 70 นะพี่น้องครับ ฝากพี่ฝากน้องเอฟซีเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ครับผม มาเบิ่งเลขล่างเนาะพี่น้องเนาะ ล่างวิ่งรูดครับ ปู่จับคู่มาให้ที่ 69 59 19 ครับพี่น้อง ครับ ฝากพี่น้องเอฟซีเอาไปเป็นตัวอย่างแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งสำนักต่อไปเลยพี่น้อง สำนักที่ 3 ครับ ลาวพัฒนาของปู่สมหวังเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับเลขของปู่สมหวังเนาะพี่น้อง ครับ ปู่เพิ่นกะครับ ให้เลขติดบนล่างมามี 0 1 2 5 6 7 8 9 ครับพี่น้อง สำหรับเลขติดบนล่างครับพี่น้อง เวลาเฮาเลือกซื้อเลือกหาครับ เลขลาวพัฒนานะครับ เฮาเอาตัวอย่างให้มีเลขติดเด้อพี่น้องครับ เปอร์เซ็นต์ถืกจะหลายครับผม มาเบิ่งเลขวิ่งของปู่สมหวังนะครับเนาะ สำหรับปู่สมหวังให้มาที่ 9 กับ 7 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับจับคู่ตัวเด่นตัวเน้นเลยก็คือ 97 กับ 65 เด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องเอฟซีนะครับ เอาไปพิจารณากันเบิ่ง เลข 3 ตัวปู่เน้นมาที่ 897 ครับผม ครับ บ่าวแหลมก็ฝากพี่ฝากน้องครับ ตัวเลขแนวทางครับ ซอยพี่ซอยน้องให้ได้มีครับผม ตัวอย่างตัวเลือกนะครับเนาะ ในการเลือกซื้อเลือกหาเลขลาวพัฒนาครับผม ครับพี่น้องมาเบิ่งของเซียนคนริมทางนะครับเนาะ เซียนคนริมทางพี่น้องครับ เลขเพิ่นนี่ก็เข้าดีนะพี่น้อง สำหรับเลขวิ่งนี่ก็หลุดยากครับพี่น้อง มาเบิ่งเลขวิ่งนะครับเนาะ สำหรับเลขบนวิ่งรูดเพิ่นให้มา 4 กับ 5 นะครับเนาะ จับคู่เด่นๆ เน้นๆ เลยก็คือ 41 42 เนาะครับเนาะ 51 52 ครับผม 53 ครับ ฝากพี่น้องเด้อครับ ตัวเด่นเน้นครับ บ่าวแหลมเน้นให้เลย เอาแบบรวดเร็ว พี่น้องสิได้เลือกซื้อเลือกหาทันเวลาเนาะครับเนาะ สำหรับล่างวิ่งรูดครับ ปู่วิ่งมาที่ 7 กับ 9 ครับพี่น้อง ครับ 7 กับ 9 พี่น้องสายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมนะครับ สำหรับจับคู่ครับผม ตัวเน้นก็คือ 75 76 เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม 94 95 ครับผม บ่าวแหลมก็ฝากพี่น้องเอฟซีนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับ เลขของเซียนคนริมทางครับผม ไปสำนักต่อไปเลยครับพี่น้องครับ พ่อแต้มนะครับเนาะ พี่น้องครับ สำหรับงวดนี้นะครับ อย่าลืมพี่น้องอย่ามองข้ามนะครับ พ่อแต้มครับผม เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผม สำหรับเลขเพิ่นให้มาเป็นบนเป็นล่างเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งรูดครับ มาที่ 4 กับ 5 เนาะครับเนาะ ครับพี่น้องครับ บ่าวแหลมเน้นไปเลยคือ 4 กับ 5 นี่ครับ มันแค่ 2 ตัวสำหรับเลขวิ่ง สายวิ่งสายรูดอย่าพลาดครับพี่น้องครับ เวลาที่เฮาครับผมเลือกซื้อเลือกหาหรือว่าหาตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ เฮามั่นใจในครูบาอาจารย์ครับ เพิ่นบ่กล้าผิดพอสามเทื่อดอกพี่น้องครับ สำหรับงวดนี้ครับผม เลขจับคู่ของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องมาเบิ่งครับ เพิ่นเน้นมาที่ 04 ครับผม 05 94 95 ครับผม 84 85 ครับ บ่าวแหลมก็ฝากพี่ฝากน้องเอาไปพิจารณาเด้อครับเด้อ ครับพี่น้องมาเบิ่งครับผม สำหรับสำนักต่อไปนะครับเนาะ ของเจเลขวิ่ง พี่น้องครับ งวดที่แล้วเจเลขวิ่งเข้าเบิดทุกตัวนะครับ สำหรับเลขวิ่งของเพิ่น ผมนี่ดีใจครับ คือหยังนี่ดีใจนำสายวิ่งสายรูดเนาะครับเนาะ สำหรับงวดนี้เพิ่นให้มา 4 7 8 เลขวิ่งครับผม พี่น้องก็อย่าลืมครับผม สายวิ่งสายรูดเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผม บ่อยากให้พลาดโอกาสดีๆเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับจับคู่ของเจเลขวิ่งครับผม เพิ่นให้มาที่ 42 4 76 82 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ฝากพี่น้องครับ สำหรับตัวรองพี่น้องก็อย่ามองข้ามนะครับ ครับ มาที่สำนักต่อไปแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งครับผม สำหรับลาวพัฒนาของเซียนพิมายเนาะครับเนาะ ครับ เซียนพิมายเพิ่นก็บ่ลืมที่สิครับผม มีเลขติดบนล่างมาให้พี่ให้น้องคือเก่าเนาะครับเนาะ พี่น้องครับ สังเกตเลขติดบนล่างของเซียนพิมาย 6920143 เนาะพี่น้องเนาะ ให้มันมีทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สำหรับเลขบนวิ่งรูดของเพิ่นมี 6 กับ 9 เน้นมาที่ 9 ครับผม พี่น้องครับ เพิ่นเน้น 9 พี่น้องก็เอาไปพิจารณาให้บ่าวแหลมเลยเด้อครับ สำหรับล่างวิ่งรูดเพิ่นเน้น 2 ครับ เอาไปพิจารณาให้บ่าวแหลมนำแน่ครับ สำหรับเลขบนเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งจับคู่ครับ ของเซียนพิมายเพิ่นกะให้มาที่ 93 90 29 ครับผม สำหรับเลข 3 ตัวก็มีครับผม เพิ่นบ่ได้เน้นตัวใดมา พี่น้องก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเด้อ สำหรับครับผมล่างวิ่งรูดเนาะครับเนาะ จับคู่ตัวเด่นๆเลยก็มี 21 29 24 ครับพี่น้อง ครับผม มาเบิ่งสำนักต่อไปเลยครับพี่น้อง กับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเซียนหนองคายครับผม บนวิ่งรูดมาที่ 8 กับ 9 ครับพี่น้อง สำหรับครับผม เลขเด่นของเพิ่นเนาะครับเนาะ ตัวเด่นตัวเน้นก็มี 38 39 28 29 18 19 ครับพี่น้อง ฝากเอาไว้ให้พี่น้องพิจารณากันนะครับ ทั้ง 8 สำนักครับ บ่าวแหลมก็ได้รายงานให้พี่ให้น้องครับผม ได้รับทราบกันทุกๆสำนักแล้วเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องก็อย่าลืมนะครับ เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับ สำหรับบ่าวแหลมครับผมก็บ่มีหยังหลายครับผม มีแต่ความหวังดีเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พี่น้องก็อย่าลืมนะครับ ในวันที่ 3 เนาะครับ คือมื้อนี้แหละครับ 2 ทุ่มครึ่งครับผม พี่น้องหาเลือกซื้อเลือกหากับเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ บ่าวแหลมก็ได้สรุปให้พ่อแม่พี่น้องรับฟังกันแล้วครับ สำหรับผู้ใดที่กำลังรับชมอยู่ก็สิพอรู้แล้วล่ะครับ ว่าเฮามีตัวเลขแนวทางครับไปในทางที่ใดเนาะครับเนาะ สำหรับครับคลิปนี้บ่าวแหลมก็ครับลืมบ่ได้ที่สิอำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ที่น่ารักของบ่าวแหลมทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้ FC ของบ่าวแหลมทุกผู้ทุกคนครับผม ขอให้จงให้โชคหมานเนาะครับเนาะ ถูกหวยรวยเบอร์กันในวันที่ 3 เมษายน 2566 เนาะครับเนาะ ทั้ง 8 สำนักนี้บ่าวแหลมว่าต้องเป็นไกด์ไลน์นำทางให้พี่ให้น้องครับ ได้มองหาตัวเลขแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับบ่าวแหลมครับผม สุดท้ายท้ายสุดครับผม กะฝากพี่ฝากน้องครับผมทุกผู้ทุกคน ขอครับผมดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ อากาศร้อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมเป็นห่วงสุขภาพครับ สำหรับบ่าวแหลมก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม